ผมคิดว่า แปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันได้สอนอะไรเราหลายอย่างนะครับ แล้วก็สอนให้เห็นว่าการมี hard power มีผลมากต่อการเมืองไทย แล้วก็สังคมไทย แล้วก็เศรษฐกิจของประเทศไทย จริงเนี่ยคนที่นิยาม ซอฟต์พาวเวอร์นี่นะคือคนที่เป็นนักยุทธศาสตร์ทางด้านการสงครามนะโจเซฟนายเนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมสมัยของประธานาธิบดีบิลคลินตันเขาเป็นคนที่วางแผนในแง่ของการที่จะใช้พลังต่างๆเหล่านี้เข้าไปยึดครองงั้นไอ้ตัว hard power มันไม่ได้ผลแล้ว hard power ที่มันมีทหารเป็นหมื่นเป็นแสน มี รถถังมีเครื่องบิน วันนี้เขารู้แล้วว่ามันไม่ได้ผล
ผมคิดว่าถ้าเปรียบเทียบง่ายที่สุดตรงข้ามกับซอฟต์พาวเวอร์ก็คือ hard power ถ้าเรามองดูว่า hard power มีองค์ประกอบอะไรบ้างหนึ่งแหละต้องมีทหาร มีกองกำลังทหารอาจจะทหารบกทหารเรือทหารอากาศมีหน่วยซีลมียุทโธปกรณ์มีเรือดำน้ำมีรถถังมีเครื่องบินนะครับแล้วขณะเดียวกันเองก็ต้องมีกลยุทธ์กโลบายต่างประเทศที่จะไปครอบงำจะไปครอบครองสร้างตัวเองเป็นอภิมหาอำนาจนั่นคือ hard power งั้นถ้าเปรียบเทียบไก่กับไก่ไข่กับไข่งั้นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันก็ต้องมีองค์ประกอบใกล้เคียงกันคือซอฟต์พาวเวอร์ก็ต้องมีกำลังทหารทางด้านสร้างสรรค์ทักษะต่างๆเหล่านี้งั้นถ้าหากสมมติว่าเราอยากจะสร้างซอฟต์พาวเวอร์เราก็ต้องมีนักมวยที่แบบมีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญอย่างบัวขาวเราต้องมีเชฟที่สามารถที่เป็นเชฟระดับอาเซียนได้ไประดับโลกได้ยิ่งดีเราจะต้องมีนักเขียนมีนักดนตรีมีอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งพวกนี้เหมือนกับเป็นกำลังทหารทางด้านซอฟต์พาวเวอร์ อาวุธคืออะไรอาวุธก็คือเราจะต้องสามารถทำให้อุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องต่างๆจะเป็นเกี่ยวกับแฟชั่นเพลงนักเขียนกีฬาอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะต้องทำให้กำลังทหารทางด้านซอฟต์พาวเวอร์เราเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้แต่มีคนมีอาวุธมีอุตสาหกรรมที่ดีแล้วเนี่ยแต่ถ้าไม่มีนโยบายต่างประเทศที่ดีนั่นถึงเป็นจุดตายที่บอกว่าอุตสาหกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในอดีตเราเนี่ยมันไปไม่ได้หรอกมันก็อยู่แค่ในประเทศเท่านั้นแหละมันต้องมีกระบวนการที่จะผลักดันออกไปสู่ต่างประเทศมีการทูตเชิงวัฒนธรรม cultural diplomacy กระทรวงเก้ากระทรวงที่ทำเนี่ยจะดูเห็นมีตั้งแต่เรื่องการพัฒนาคนมีกระทรวงศึกษามีอวมีแรงงานมีเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกีฬากระทรวงวัฒนธรรมนี้เป็นต้นมีกระทรวงต่างประเทศมีกระทรวงพาณิชย์ที่จะเป็นคนรุกออกไปสู่ตลาดโลกและขณะเดียวกันเองผมก็ต้องมีภาคเอกชนเพราะว่าถ้าหากเราเอาภาครัฐทำเองเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยคือเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยต้องยอมรับว่าภาครัฐเองมีความรู้ความเชี่ยวชาญเนี่ยน้อยกว่าภาคเอกชนงั้นภาครัฐมีหน้าที่อำนวยความสะดวกเป็น facilitator งั้นเอกชนต้องเข้ามามีส่วนร่วมสำคัญถ้าหากบอกว่าเราจะทำอย่าง ไอ โอ ฟอร์ส หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยหลักการก็คือว่าเราอยากจะให้คนเนี่ยสามารถที่จะมาลงทะเบียนบอกว่าตัวเองสนใจอะไรอยากจะเป็นคนออกแบบแฟชั่นอยากจะเป็นคนทำแอนิเมชันอยากจะเป็นนักร้องอยากจะเป็นนักเขียนอะไรอย่างเงี้ยนะพอลงทะเบียนเสร็จปั๊บเราจะต้องสร้างศูนย์บ่มเพาะศูนย์บ่มเพาะนี่คืออยู่ในโรงเรียนสถาบันอาชีวศึกษาคือวันนี้สถาบันอาชีวศึกษามีอยู่ประมาณแปดร้อยแห่งทั่วประเทศ คือเรียกว่าเกือบเท่าทุกอำเภอเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะทำให้ซึ่งวันนี้สอนแต่พวกเครื่องกลอะไรต่างๆเหล่านี้มาสอนเรื่องเกี่ยวกับทักษะฝีมือเรื่องเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ถ้าหากยิ่งมีคนที่มีความเชี่ยวชาญระดับโลกอย่างญี่ปุ่นอย่างอเมริกาอย่างต่างๆนี้มาสอนอย่างดีไซน์อาจจะมีอิตาลีอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะทำให้เราสามารถเจียระไนจากตั้งแต่ระดับจังหวัดขึ้นมาระดับภาคระดับประเทศงั้นเราจะ reskill คนใหม่ทั้งประเทศแต่นี้ถ้า reskill คนทั้งประเทศบอกว่าหนึ่งครอบครัวอยากจะให้อย่างน้อยหนึ่งคนบอกมาเลยว่าคุณอยากทำอะไรเราจะสอนให้คุณทำทำเสร็จปุ๊บยี่สิบล้านคนเนี่ยคุณต้องมีอุตสาหกรรมรองรับเพราะไม่อย่างนั้นก็จะเป็นกันว่าตกงานยี่สิบล้านคนงั้นอุตสาหกรรมก็ต้องเข้มแข็งด้วยงั้นอุตสาหกรรมจะเข้มแข็งไงทุกคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมมาช่วยกันคุณออกมาบอกเลยว่าคุณมีปัญหาอะไรคุณอยากจะให้รัฐส่งเสริมยังไงเรื่องเงินทุนแบบวิจัยต่างๆจะทำกันยังไงทราบไหมวันนี้เนี่ยเรามีเงินที่ใช้ในเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ในประเทศไทยนี่นะงบประมาณแผ่นดินเนี่ย เจ็ดพัน ล้านนะครับต้องมีการใช้เงินอย่างมียุทธศาสตร์ไม่ใช่ใช้กับสเปะสปะแล้วแต่หน่วยงานนี้จะไปสั่งการอย่างนี้ไม่ได้ละต่อไปเนี้ยบอร์ดเนี้ยจะเป็นคนที่ช่วยดูว่าเงินคุณจะไปยังไงจะสนับสนุนอะไรแบบไหนในระหว่างทางนี้เราก็จะทำกฎหมายเป็นพระราชบัญญัติเป็นองค์กร Thailand Creative Content Agency เราจะมีเรียกว่าเป็นบอร์ดบริหารย่อยลงมาซึ่งบอร์ดบริหารเนี่ยจะเป็นระดับที่เป็นผู้เกี่ยวข้องจริงอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเรื่องเกี่ยวกับผู้ว่าการท่องเที่ยวผู้ว่าการกีฬาจะมาอยู่ในบอร์ดบริหารซึ่งตรงนี้บอร์ดบริหารคุณแพทองธารเนี่ยจะเป็นประธานประชุมกันอย่างเอาจริงจังทุกเดือนแล้วมีอนุกรรมการแยกย่อยไปตามอุตสาหกรรมต่างๆเลยอุตสาหกรรมดนตรีอุตสาหกรรมเพลงอุตสาหกรรมหนังอุตสาหกรรมเรื่องเกี่ยวหนังสืออย่างนี้เป็นต้นแฟชั่นมาช่วยกันทำเอกชนเนี่ยที่อยู่ในวงการนั้นเขารู้ดีที่สุดเขาจะต้องมาบอกเลยว่าปัญหาคืออะไรแล้วอยากจะให้ทำอะไรครับ
ค่ะ